สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับแม่วี Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะ มา ทำสูตรนะคะปราบเชื้อรานะคะป้องกันโรคพืชต่างๆนะคะ ไล่แมลงไล่หนอนไล่เพลี้ยนะคะ พร้อมบำรุงดินด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะนี่ค่ะปูนขาวนะคะ แก้โรคอาการดินแข็งนะคะดินดานนะคะ ช่วยปรับสภาพดินนะคะและช่วยไล่มดไล่แมลงหอยทากได้นะคะพวกโรคเชื้อราใต้ดินนะคะคุณผู้ชม เช่นราดำราสนิมนะคะ โรคใบหงิกใบงอนะคะปูนขาวช่วยได้นะคะ และพร้อมบำรุงดินด้วยนะคะคุณผู้ชมใบเหลืองใบด่างนะคะ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ ได้ทุกอย่างนะคะคุณผู้ชม เราก็จะมาเริ่ม ลงมือทำกันเลยนะคะ อื่นนะคะเราต้องนี่ค่ะปูนขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ผสมน้ำ1ลิตรนะคะ น้ำเปล่า1ลิตร นี่เลยค่ะ เราก็คนคนให้เข้ากันนะคะ ตั้งทิ้งไว้นะคะ1คืนนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ แล้วนี่นะคะแม่วีก็ทำไว้นะคะแม่วีทำไว้แล้วนะคะจะใสๆแบบนี้นะคะ ก็จะตกตะกอนนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเมื่อเราได้เราตั้งทิ้งไว้1คืนนะคะเราได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม ถ้าเราจะนำไปใช้นะคะนี่เลยค่ะ น้ำเปล่านะคะน้ำใส่ฟอกกี้นะคะฟอกกี้ที่นำไปฉีดพ่นนะคะที่เราจะนำไปฉีดพ่นนะคะ เราใส่น้ำฟอกกี้นะคะ1ลิตรนะคะ1ลิตรต่อน้ำปูนขาวนะคะ ต่อน้ำปูนขาวนะคะ1ช้อนนะคะ นี่ค่ะ1ช้อน เราใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะคะ เรานำไปฉีดพ่นนะคะ สำหรับที่เราจะนำไปใช้ราดรดโคนต้นนะคะราดรดต้นไม้พืชผักนะคะ เราจะใช้น้ำปูนขาวนะคะ นี่ค่ะ100 มล.นะคะ ประมาณนี้นะคะ100 มลนะคะ เราผสมน้ำ10 ลิตรเลยค่ะ นี่ค่ะ ผสมเลยค่ะแล้วเรานำไปราดรดนะคะ ป้องกันโรคใบหงิกใบงอนะคะโรคขนเน่าโรคเชื้อรานะคะใบเหลืองนะคะ สำหรับปูนขาวแบบนี้นะคะ แม่วีก็จะนำไปโรยนะคะไปโรยตรงรอบๆต้นไม้นะคะ เพื่อป้องกันพวกแมลงนะคะพวกมดพวกแมลงพวก หอยทากต่างๆนะคะคุณผู้ชม ต้นพริกนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะใบหงิกใบงอนะคะเราฉีดพ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดพ่นเลยนะคะ จากนั้นเรานำนะคะเรานำปูนขาวนะคะโรยเลยค่ะโรยรอบต้นเลยนะคะป้องกันเพลี้ย ป้องกันแมลงป้องกันหอยทากนะคะ โรยเลยค่ะ ฟื้นฟูบำรุงดินด้วยนะคะ พวกเพลี้ยนะคะฉีดเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเพลี้ยเยอะแยะเลยนะคะฉีดเลยนะคะ นี่เลยค่ะต้นถั่วฝักยาวนะคะ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะเนี่ยเพลี้ยเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบหงิกใบงอนะคะใบเหลืองนะคะ เพลี้ยค่ะ นี่ค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะ ฉีดได้เลยค่ะเนี่ยเพลี้ยเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้โห นะคะใบเหลืองนะคะ ฉีดเลยนะคะ ใบหงิกใบงอนะคะฉีดเลย ฉีดพ่นเลยนะคะพืชผักนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมพริกนะคะใบเหลืองนะคะ นี่ค่ะใบเหลืองนะคะ เราก็ฉีดพ่นเลยนะคะ ป้องกันโรคใบเหลืองใบ หงิกงอนะคะโรครากเน่านะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำนี่เลยค่ะ ปูนขาวนะคะโรยรอบๆเลยนะคะ ป้องกันแมลงเชื้อราในดินนะคะ โรยเลยค่ะคุณผู้ชม พวกแมลงพวกหอยทากต่างๆนะคะ พร้อมป้องกันเชื้อราในดินด้วยนะคะ แล้วเราก็โรยเลยค่ะ โรยปูนขาวรอบๆนะคะ อุ้ยนี่ค่ะคุณผู้ชม แมลงนะคะ นี่เราใส่ไปเลยโรยไปเลยนะคะ เจอแมลงพอดีเลยนะคะคุณผู้ชม นี่แม่วีก็โรยลงไปแล้วนะคะเนี่ยแมลงมดนะคะ ต้นมะนาวนะคะ ต้นมะนาวนะคะ ใบหงิกใบงอนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเป็นจุดจุดโอ้หนอนชอนใบนะคะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะโอ้โรคมากับหน้าฝนนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็โรยเลยนะคะโรยปูนขาวนะคะ รอบๆต้นเลย พร้อมปรับสภาพดินด้วยนะคะ ปูนขาวก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ต้นมะเขือนะคะ นี่ค่ะ ใบเหลืองนะคะ เพี้ยกำลังลงนะคะใบหงิกใบงอนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ใบเป็นรูนะคะนี่ค่ะ เราก็ฉีดพ่นเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะฉีดพ่นนะคะ จากนั้นนะคะเราโรยเลยค่ะ เราโรยปูนขาวนะคะรอบๆต้นเลยนะคะ ค่ะป้องกันแมลงพวกหอยทากนะคะ ต้นมะนาวนะคะเมื่อเราโรยปูนขาวลงไปแล้วนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ รดน้ำเลยนะคะ รดเลยค่ะ บำรุงพืชผักนะคะ เมื่อเราโรยปูนขาวไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเรารดน้ำที่เราผสมปูนขาวเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้สำหรับราดรดนะคะ นี่ค่ะ รดลงไปเลยค่ะ บำรุงดินนะคะป้องกันเชื้อราทางดินนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไป ทำใช้ดูนะคะคุณผู้ชมป้องกันนะคะโรคราเน่าโรคโคนเน่านะคะราดำนะคะ พร้อมบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะคุณผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่วีขอให้คุณผู้ชมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ